EP ที่ 28 ครับ วันนี้เป็น EP ที่ 28 สิ่งที่ผมจะบอกคือว่าเวลาเราวาดรูปเสร็จ สมมุติเวลาเรา วาดรูปเสร็จใช่ไหมครับ วาดรูปเสร็จปั๊บ วันนี้โปรเจกต์เนี้ยชื่อว่า Hemp radio เนาะ เนี่ย ผมวาดรูปเสร็จเห็นไหมครับ เนี่ย เป็น paper ครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นปากกาเนาะ เนี่ยวาดเสร็จ ทีนี้ผมจะเอาลายเส้นมา แต่ว่าวันนี้ผมทำใน Photoshop ไม่ทำใน Illust ถ้าใน Illust จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันทำได้หลายแบบครับ วันนี้ทำใน Illust ง่ายๆดูก่อนเนาะ พอได้รูปมาเสร็จปั๊บ ผมก็ถ่ายรูป คุณต้องไปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปเสร็จ คุณก็รูปอะมาเพสวาง นี่นะครับ เปิดหน้าต่าง Photoshop มาแล้วก็มาเพสไฟล์ของคุณนะ อันนี้ผมคร่าวๆให้ดูนะ คร่าวๆให้ดู ไม่ได้ว่าแบบ เอาแบบมันๆน่ะ มันๆทีนี้ได้แล้วอ่ะ ได้แล้วทำไง ได้รูปนี้เสร็จปั๊บ ผมก็จะมาปรับเครื่องมือ คุณเห็นเครื่องมือไหมเนี่ย มันก็จะมีหลายแบบครับ มี grayscale ก็มีนะครับ เนี่ย คุณก็ grayscale ไปก่อน สมมุตินะ นี่สมมุติ แล้วคุณมาปรับเลเวลเห็นไหมครับ เลเวลเนี้ย คุณก็เป็นจริงๆอ่ะ มันเป็น grayscale ก็ได้หรือ black and white ก็ได้ เนี่ย คุณจะเอาเส้นหนาเส้นบางคุณก็มาดู เห็นไหมครับ ก็เริ่มได้เส้นละ ปึ๊บ layer เนี้ยเราก็สร้าง2 layer layer บนเนี่ยผมใส่ multiply นะครับ แล้วผมก็ล็อกไว้ layer ล่างเนี่ยผมจะใส่สี ถามว่าผมใส่สียังไง สำหรับวันนี้พอได้รูปเสร็จเนี่ย บางคนบอกโหมันยากไหม มันก็ไม่ได้ยาก ก็เนี่ย คุณก็ต้องมาค่อยๆใส่สีครับ แต่ของผมบางทีก็ไปใส่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปใส่ใน Illust ไปใส่ในอะไรเงี้ยครับ เนี่ย เนี่ย คุณก็มาดูช่องของมัน เห็นไหมครับ ใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้มันแล้วแต่เราเนาะเราชอบสีแบบไหนอะไรยังไง นี่ผมไม่ได้กักเกณฑ์ นะครับไม่ได้กักเกณฑ์ อันนี้ก็จะเป็น layer color เห็นไหม color ใน color นะ สีเพิ่มความเข้มอีกก็ได้ มันก็จะเข้ม อันนี้ ถ้าอยากได้อีกก็คือเพิ่มแสงเงานะครับ สมมุติตัวนี้ใช่ไหม ผมก็เพิ่มแสงเงาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็น layer อยู่ข้างใน แล้วก็มาปรับ เนี่ย ปั๊บ นี่คือผมทำคร่าวๆให้ดูนะ ว่าประมาณนี้เห็นไหม เนี่ย ผมทำแบบเนี้ย มันก็จะมีเขาเรียกว่ามันก็จะมี layer สีของมัน มาคุณเห็นหรือยัง layer สีความเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะได้ความนูนความน้ำหนักของมันอะ น้ำหนักของเฉดแต่บางครั้งผมชอบงาน2มิติ ก็คืองานแบนๆก็ชอบ คือที่มันไม่ได้เป็น ลง layer อะไรขนาดนี้ อย่างเงี้ยถือว่าลงความหนาความอะไรไป อ่ะ หน้าผมลงไว้ สมมุติลงไว้อย่างงี้ แล้วก็นี้นะอันนี้ Shadow นะ ตั้งชื่อไว้ Shadow Shadow คือแสงเงา ส่วนตัวนี้ก็เป็น ผมก็จะใช้ตัวนี้นะตัวนี้ เป็นการเขาเรียกว่าอะไร เป็นสีบางเห็นไหม แล้วผมมาเว้นส่วนขาวไว้นี่ คือแล้วแต่คุณนะเทคนิคคุณจะมาถมตอนหลังก็ได้หรือไง นี่เทคนิคผมมันก็ มีบ้าง บางทีเราไม่ได้ลงให้มันละเอียดแล้วครับเราก็ลงแบบคร่าวๆไว้ เนี่ย คุณก็จะเริ่มได้ตัวนี้ละ เห็นไหม หน้าตามาแล้วทีนี้ใส่หนวดให้มันหน่อย นั่นแหละสี อะไรครับ บางคนบอกสีส้มสีอะไรเงี้ยใส่ได้ไหมบอก ได้เลยครับ เดี๋ยวนะ อ่ะเรามาเริ่มใช้สีนี้ก่อน สีเทา ให้มันจบ จนคุณใช้จบแล้วนะครับ ก็ลองเปลี่ยนสีนู่นนี่นั่น เอาแบบที่เราชอบอะครับ คือการทำงานพวกนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่แล้วว่าเรา fix สไตล์อะไรมันมาก จริงๆมันมีให้เลือกเยอะมากเลยนะ อ่ะ ผมลงอย่างนี้แล้วกัน เห็นไหม พอผมปิด layer เนี่ย layer นี้มันอยู่ข้างบนถูกไหม มันเป็น multiply นะครับ ส่วนอีสีเนี่ย เราต้องมาที่ color color ว่าสีอะไรได้ มันก็สีมันเยอะมาก สมมุติว่าลงมาละ เสร็จ วิธีการก็คือ เว้นมั่งอะไรเงี้ย แล้วแต่เราครับเนี่ย ผมว่ามีแบบ เห็นไหมฮะ มิติมันก็จะดูนูนขึ้นมา อันนี้ใช้แค่สีเทาสีเดียว เพิ่มความ สองสีเลยนี่ มินิมอลเลยง่ายๆ ไม่ต้องแบบ ไปรอลงสีเยอะแยะ นี่ได้แล้ว เห็นไหมฮะ ป๊าบ มือเมื่อดูมีน้ำหนักขึ้นมา จากที่มือไม่มีน้ำหนัก ไม่มีอะไร ไม่มี stroke มือก็จะมี stroke ขึ้นมา หน้าไม่มีอะไร ก็จะมีขึ้นมา หูไม่มีอะไร ก็จะมีขึ้นมา นี่ผมไปไล่เฉดมัน นี่มันติดสีเทาอยู่ ก็เลยทำสีเทาให้ดูแล้วกัน อ๋อ ตัวนี้ ใช่ ตัวนี้บังเอิญผม ไปทำเป็น grayscale ไว้เนาะ เป็น RGB แล้วกัน อ่ะ ตะกี้ไปกด RGB เอ้ย ไปกดสเกลผิด แล้วก็เลยทีนี้ ลงได้ละ เอาใหม่ ตัวนี้มันอยู่ข้างบนได้ เพราะว่า เราก็เพส ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราใส่ multiply ให้มัน เนี่ย เห็นไหม พอรูปนี้มันใสปั๊บ อ่ะ ไม่ต้องย้อนหลังละผมเอางี้แล้วกัน ใส่ให้ดูเลยแล้วกันว่ามันแบบไหน ไม่ต้องขยับ อ๋อ มันมีขยับ ไม่เป็นไร ทีนี้ ตัวนี้นะครับ เราก็มาใส่สี อ๋อ แสงมันเราไปเมิดมาละ ข้อผิดพลาดคือเราไปเมิดมาอันนี้เป็นการเรียนรู้นะครับ ไม่เป็นไรหรอก สมมติว่าผมใส่สีเสร็จแล้วเนี่ย ผมต้องการมาปรับสี เล่นสีมัน เนี่ย คุณสามารถทำสีอะไรก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมครับ เข้าไปที่ Color Balance เนี่ย นี่ ไอ้เขียวอันนี้ โอ้ย ตัวฟ้าก็สวยนะ เห็นไหม ลายเส้นคุณก็เป็นสีฟ้า แล้วคุณก็สำหรับ Brightness เนี่ย ก็เป็นการเพิ่มแสงเงาเห็นไหมครับ ดำขึ้นลือเลยแล้วแต่เนาะ แล้วแต่ชอบ ส่วน Level นี่ก็เป็นการปรับ แสงมีสว่างมีอะไรเนี่ยฮะ ลองดู Level เสร็จ แต่บางทีผมจะใช้ curve ตัวเนี้ย เนี่ย เห็นไหมฮะ ดึง ปุ๊บ เนี่ย เป็นเฉดเป็นอะไรเงี้ย แต่คือเอาจริงๆก็คือไม่ได้ใช้ขนาดนี้หรอก มันดูเป็น comic ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ ที่ผมบอก แต่เนี่ยเราไม่ได้ใส่ทั้งหมดไงนะ เห็นไหม การ์ตูนเนี่ยไม่ได้ใส่สีพวกลำโพง ไอ้ใบพวกนี้เราต้องใส่ให้หมด อันนี้เราใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไงฮะ เวลาย้อนกลับมา Ctrl Z มันทับกันอยู่ จริงๆเราจะต้องมี2 layer 2 layer นี้ ให้มันทับกัน เช่น layer นี้อยู่บน ใช่ไหม แล้วผมใส่ multiply ให้มัน ใส ตัวล่างมันจะเข้ม ตัวบนน่ะมันจะทำให้เนี่ย พอมันซ้อนกันมันจะเข้มเห็นไหมฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ เพราะว่าเส้นมันซ้อนกัน แต่ทีนี้ถามว่าเราลงสีต่อได้ไหม พอเรามีตัว multiply บนเนี่ย เราก็มาลงสีต่อได้นี่ไง เดี๋ยวลงให้ดู เห็นไหมฮะ เล่นหนวดกันเลยนี่ เฮ้ย เวลากลับนะครับ ถ้ามันไม่กลับก็นี่เลย คุณก็ไปที่ history เนี่ย history เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยว เนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ที่นี่มันบัง ไอ้ channel มันบัง นี่ history คือมันก็บังไปทั่วเนาะ ผมก็ไม่รู้ทำไง นี่ <laughs> เดี๋ยวนะครับ กำลังจัดการกับไอ้พวกนี้อยู่ ไม่รู้จะเอาไงกับมันเนี่ย โอเค โอเค อย่างนี้ก็ได้ นี่ ใส่สีมาครับ ฟ้าบ อ่อนลงหน่อยก็เนี่ย ก็แล้วแต่เรา แต่วิธีการถ้าอยากจะให้มัน smooth จริงก็ ไล่จากอ่อนก่อน แล้วค่อยมาตบเข้ม แล้วปรับ opacity มา ไล่แสงมัน เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ หรือคุณไม่เห็นนี่ครับ ปุ๊บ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  นะ ได้หนวดละ ลูกตา ลูกตา ลองลูกตาสี สีเหลืองดู เป็นไง ลูกตาสีเหลือง คือที่มันบางเนี่ย เพราะว่าเราปรับ opacity นี่ครับ ถ้าคุณอยากให้มันเข้มคุณก็นี่เลย ใส่ไปก่อน ปั๊บ ถูกไหม ถูกไหม ใส่ไปก่อน แล้วคุณบอกว่า เฮ้ย เลยมาเพิ่มความเข้มได้ไหม ได้ คุณมาตัดเฉดแดงก็ได้ เนี่ย เดี๋ยว เราก็ไม่ต้องใส่ opacity เยอะ เพิ่มเฉดให้มันดูนูน เหมือนตาแบบช้ำๆอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะ นี่เหมือนตาโจรสลัดข้าง นี่ เพิ่มเฉดให้มัน แต่จริงๆวิธีการทำแบบเนี้ย เราจะมาเพิ่ม เขาเรียกว่าตัวแสงเงาได้นะ จริงๆไม่ต้องมาทำขนาดนี้ก็ได้ คุณก็ไปเพิ่มแสงเงาเอา ไอ้พวกนี้มันเหมือนเราไปทำเฉดมันอะ เนี่ย อันนี้มันการผสมเฉดได้นะ เห็นไหม เพิ่มอารมณ์มัน เพิ่มอารมณ์ของรูป รูปมันจะออกแนวแบบ 3D ด้วยนะบางครั้งอะ แบบถ้าคุณไล่โทนเฉดดีๆ เก็บงานดีๆนะ แต่ทีนี้ผมทำลายเส้นมันคอมิกไป บางคนผมไม่รู้ว่าเขาลงสีกันแบบนี้หรือเปล่านะ แต่นี่เป็นเทคนิคของผมเวลาทำงาน ทีก็สีน้ำเอาอะไรเงี้ย เนี่ย พอได้อะ เห็นไหมฮะ บอกขี้เกียจลงอะทำไงบอก เกียจลงใช่ไหม นี่คุณก็อย่างนี้เลย พู่กันเนี่ย ปรับเบอร์ใหญ่ แล้วคุณปรับ เนี่ย บางๆหน่อยนะแต่ว่าเบอร์ใหญ่ๆหน่อยเห็นไหม คุณลงให้หมดเลย คุณลงให้หมดเลยนะ เกียจลง ก็คุณขี้เกียจลงสมมุตินะ ขี้เกียจมากเลยอะไรเงี้ย จะทำแค่อีตัวฟ้าตัวเดียวเนี่ย มา เนี่ย มา ปุ๊บบัตรเนี่ย ความเข้มความอ่อน อันนี้คือมันอ่อนเพิ่มความเข้มให้มันเห็นไหม เห็นไหม เหมือนเราพ่นสีอะ ฟุบกราฟฟิตี้นะ อารมณ์เหมือนเราไปพ่นข้างกำแพงอะแต่เรามาพ่นบนจอคอม นึกออกไหมฮะนี่ พอคุณได้ปั๊บ เนี่ย คุณก็ลงสี เดี๋ยวมันก็ได้แบบนี้ ทีนี้อีก2อันนี้มันรวมกันได้เนี่ยคุณไปที่ layer เนี่ย คลิกขวามันจะมีคำว่า merge layer นี่คือเป็นอันเดียวกันเลยนะ เนี่ย merge merge นะเดี๋ยว merge ให้ดู merge นี่คือคุณแบบ ทำอะไรกับมันแล้วมันเป็นอันเดียวกันแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่เนี้ยถ้าคุณไม่ได้ merge คุณปิดมันก็ยังเป็นโลเป็นเขาเรียกว่าเป็น multiply ไอตัวบนอยู่เนี่ย ปิดตัวบนเห็นตัวล่างนี่เห็นไหม สิ่งที่ผมทำงานไว้เนี่ย มันค่อนข้างจะชัดอะครับเนี่ย เราเปิด เราได้รูปละ ทีนี้เมื่อวานนี้ผมสอนเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้ EP ที่27ใช่ไหม ที่ผมบอกไปว่า จะต้องแสงเงาเนี่ย คุณก็มาเพิ่มตัวนี้ครับเนี่ย burn to นี่ จริงก็ไม่ได้เซียนนะครับ นี่ผมเมิดให้ดูก่อนนะกัน ไม่ได้เซียนหรอกแต่ก็พอทำได้ พอมีสไตล์ครับเนี่ย <laughs> ก็ ลองเป็น dodge to นี่เป็นยังไงก็มาลอง มีไฮไลท์มี shadow มี mid tone shadow เป็นไงเนี่ยเห็นไหมฮะ ข้อสังเกตคือ shadow เห็นไหมฮะมันจะสว่าง เห็นไหมฮะ ถูไปมันจะเหลืองๆขาวๆ shadow อันนี้ mid tone นะ shadow เป็นไง ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน แล้วไฮไลท์เป็นไง ไฮไลท์นี่ตัวเพิ่มความสว่าง คืออีกลมๆเนี่ยตัว dodge to เนี่ยมันเพิ่มความสว่างอยู่แล้ว อี burn to เนี่ยมันเพิ่ม ความดำ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความดำให้ดู มันมีไฮไลท์กับ shadow ใช่ไหม อ่ะไฮไลท์แล้วกัน ไฮไลท์ เนี่ย เริ่มดำแล้วหน้าเนอเริ่มดำแล้วเนี่ย ยิ่งถูยิ่งดำยิ่งถูยิ่งดำ แต่สีเนี่ยเราก็ลองมาเล่นสีดำ เนี่ย มันเป็นเหมือนแสงเงามาตบ ผมตบให้ดูปุ๊บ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  ถูแบบเร็วๆนะถูแบบเร็วๆ นี่ก็ หนวดไหม นี่มองใกล้ๆนะถูแบบเนี่ย ดำใต้ปาก อ่ะมองไกลๆเป็นไง ตรงไหนที่เป็นแสงเงาเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมถูให้มันดำ ตรงท้องมันเนี่ยเห็นไหมครับ กลับไปยังไง <laughs> กลับก็คือเนี่ย My History แล้วกลับ เนี่ย เห็นไหมครับตรงไหนที่เราเป็นในตัวนี้เราก็ ใช้ Burn Tool เนี่ยแหละ เราจะต้อง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตามที่เราพอใจอ่ะแล้วเราเก็บภาพให้ได้ จริงๆ EP เนี้ยมันผมสอนตั้งแต่ถ้ารีกลับไปดูผมจะสอนตั้งแต่เริ่มวางเลย พอวางเสร็จปั๊บแล้วก็วาดมาก่อนใช่ไหมวาดก่อนปุ๊บคุณก็ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จคุณก็มาปรับเนี่ย ให้เป็นโหมด black and white อ่ะ black and white ใช่ไหม black and white เสร็จคุณก็มา paste ใส่หน้านี้ paste ใส่หน้านี้เสร็จปั๊บคุณสร้าง2 layer layer หนึ่งไว้ข้างบน layer หนึ่งไว้ข้างล่างก็ได้ แล้วคุณก็เลือก layer ที่ทำงาน ที่จะทำงานกับมัน ที่จะลงสี นะครับแล้วคุณก็มาใช้บัตรอย่างที่ผมบอกเนี่ย ช่วยในการลงสีเนี่ย ค่อยๆเก็บไปทั้งภาพอะครับ ถามว่าพอเก็บเสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยว save ให้ดูนะ มา คุณก็ไป save as ตั้งค่าไฟล์ภาพบางคนไม่รู้ไม่เคยทำโปรแกรมพวกนี้ก็ image size นะครับแล้วก็มาตั้ง เท่าไหร่อะไรเงี้ย resolution ก็150ก็ได้300ก็ได้แล้วแต่ความชัดเจนของคุณที่คุณชอบ ผมก็แล้วแต่ขนาดไฟล์ในการใช้งาน ก็ลองตั้งไป สมมุติตั้งไปที่ 3,500 เห็นไหมฮะข้างล่างมันก็ เปลี่ยนให้เองโอเค เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้กดนะผมกด cancel ไว้ จากนั้นนะครับเราก็มาเซฟ นั่นแหละ JPEG ตั้งเสร็จโอเคแล้วอะไรเรามาเซฟ พอเซฟเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะได้รูปนี้แหละ รูปที่เราทำงานไป ถ้าเราอยากเก็บไฟล์นี้ไว้ก็เซฟแล้วก็มาที่ PSD นะครับ สำหรับวันนี้ EP ที่ 28 นะอันนี้เป็นการ test ให้ดูบอกว่า ขั้นตอนมันยาวครับในการลงสี ผมไปลงสีที่หนึ่งมาแล้วผมไปดึงรูปภาพมาแต่นี้ผมอยากให้ คนที่วาดรูปใหม่ๆแล้วลองมาทำดู ไม่ต้องไป expand ใน Illustrator อะไรเงี้ย บางคนบอกไป expand ใน Illustrator ได้ไหมได้ไป expand ใน Illustrator ได้เสมอ แต่นี่การทำการ์ตูนก็คือ ประมาณนี้ครับ แล้ว เนี่ยครับ พอเปิดมา ผมคืออันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ ผมไปลงสีที่หนึ่งมา เดี๋ยวผมไปดูรูปเนี่ย เสร็จแล้วอันนี้คือของผม วันนี้แต่ผมอยากได้คอมิกแบนๆไม่ต้องมีแสงเงาอะไรเงี้ย ก็ลงสีไปครับก็ลองทำดูบางคนเขาก็ วิธีการ ผมทำ Illustrator ซ้อนแล้วก็ วาดแต่ว่าแยกไว้จะเพิ่มแสงเงาก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะเก็บงานนานเหมือนกันทีนี้ เราก็ไม่ได้เก็บแสงเงาอะไรมากมาย อันนี้คือภาพถ้าเราทำเสร็จแล้วมันก็ประมาณนี้ครับ มันอยู่ที่เราลงสี ใช้บัตรในการถมสี ค่อยๆนะครับค่อยๆตามช่องมันนะ ค่อยเลาะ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  เนี่ยครับ อย่างเงี้ยคือเราใช้บัตรใหญ่ไงแล้วเราก็ทีเดียวแต่ว่ามัน สีมันจะแนวแบบ มันมีแสงเงา อีตัวนี้มันไม่มีแสงเงาเห็นไหมฮะมันเป็น2มิติ แต่ผมมักจะชอบกราฟิกพวกแบนๆหลังๆอะแบบ มันดูแบบ ยุคเก่าๆอะไรเงี้ยแบบ มันเป็นการ์ตูนเขาจะเรียกว่าอะไรเหมือนภาพประกอบ อินโฟกราฟิกไง นี่แหละครับ EP ที่ 28 วันนี้ก็ มีประมาณนี้ที่จะมาบอกแล้วก็มาอธิบายเนาะ ครับยังไงผมก็ฝากกด ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยถ้าถูกใจก็ ติดตามดูเรื่อยๆครับเราจะมีข้อมูลดีๆมาบอกกันแล้วก็ มีอะไรก็จะมาสอนกันตลอด ผมอาจจะไม่ใช่คนที่วาดรูปเป๊ะอะไรเงี้ย ก็บอกตามสไตล์ของเรา สบายๆเพราะว่าบางคนเขาวาดรูปในสไตล์ของเขา อยากให้มันเป็นการทำงานด้วยความรัก เขาจะได้มี เขาเรียกว่าเหมือนอยากทำ สร้างแล้วมันสนุก นะครับ อ่ะ ลองทำดูนะครับ ลองทำดู ผมว่าทุกคนทำได้ ลองดูผมไปเรื่อยๆ ติดตามผมไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็ Getting Art วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สำหรับ EP ที่ 28 นี้ ครับ สวัสดีครับ ลาไปแล้วครับ